แกงเห็ดผึ้งหวานสวีเดนจ้า รอชมและรอชิมนะคะ รอชมวิธีการทำเที่ยงตรงตามเวลาในประเทศไทย แล้วก็รอชิมที่ช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดนะคะ ในเวลาบ่าย 3ตามเวลาในประเทศไทยจ้า แกงเห็ดผึ้งหวานสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ channel ครัวบ้านนาเมนูเด็ดกับมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันนี้วันมากินโชว์แซ่บๆ ให้พี่น้องได้เห็นและได้ฟังรสชาติของเห็ดผึ้งหวานสวีเดน อร่อยแบบไหน วันแกงด้วย full option มากเลยนะคะ มีฟักทอง ผักหวาน ผักหวานป่านะคะ หน่อไม้ ใบย่านาง เห็ดผึ้งหวาน แล้วก็บวบหอมด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ ใบกะเพราฝรั่งหรือพาสลีย์ที่กลิ่นมันเหมือนแมงลักนะคะ มาค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ อดใจแทบไม่ไหวค่ะพี่ๆน้องๆ วันนี้วันกินกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวแค่นี้พอ ไปดูวิธีการนึ่งข้าวเหนียวทางลัดของวันได้นะคะ นึ่ง 5 นาทีก็ได้กินได้แล้วค่ะในไมโครเวฟนะคะ ทางลัดนึ่งข้าวเหนียวแบบเร่งด่วนนะคะ เอาข้าวเหนียวไปแช่ในน้ำร้อนครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเราเอาใส่โหลแก้วหรืออุปกรณ์ที่เข้าไมโครเวฟได้นะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งในไมโครเวฟ 5 นาทีกินได้เลยค่ะ รอชมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ ดูค่ะ ข้าวเรียงเม็ด สวยงามค่ะ เมนูเร่งด่วนนึ่งข้าวเหนียว แบบเร่งด่วน กินได้เลยค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋า มาค่ะ เรามากินกันเลย โอ้ยวันหิวมากพี่ๆน้องๆจ๋า <laughs> วันก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดด้วยนะคะ แซ่บมากเลยค่ะ ส่วนวิธีการทำนั้นพี่ๆน้องๆต้องไปดูที่ช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ อร่อยมากค่ะ ลูกอีสานกินข้าวเหนียวกระช้อนนะคะ วันมาแกงหลังเลิกงานแล้วค่ะ แซ่บมาก ผักหวานบ้าน มีให้กินสดๆถึงนอร์เวย์เลยนะคะ ใครได้ยินเสียงท้องน้องร้อง อย่าตกใจนะคะพี่ๆ แซ่บมากแซ่บมาก ท้องมันร้องโกกากเลยค่ะ คือได้กินอาหารรสชาติบ้านเรา ไกลถึงสวีเดนเนี่ยนะคะ ฟินมาก เห็ดผึ้งหวาน ดอกเล็กๆไซส์นี้คือมันจะหวานกรอบค่ะ วันกินหมดเลยนะ อะไรที่มันอยู่ในแกงข่าตะไคร้ใบมะกรูด วันเป็นคนชอบกินถ้าแบบข่าอ่อนตะไคร้อ่อน แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เคี้ยวได้หมดเลยค่ะ แซ่บมากพี่น้องจ๋า บวบหอมคือหวานแล้วก็หอมจริงๆค่ะ ใครได้ชิมเห็ดผึ้งหวานสวีเดนแล้วบ้างเนาะ รสชาติเป็นยังไง คอมเมนต์ให้พี่ๆน้องๆได้อ่านกันนะคะ ข้าวหมดแล้วค่ะ วันพยายามควบคุมปริมาณข้าวด้วย <laughs> กินแป๊บเดียว ข้าวเหนียว 10 บาทของเราหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ ไม่เบา วันเป็นคนชอบกินข้าวเหนียวมากค่ะ เยอะแค่ไหนก็หมด เพราะฉะนั้นมันต้องควบคุมการกินนะคะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากค่ะ น้ำก็จะ มีความหวานของเห็ด ของฟักทอง ของผักหวาน กลิ่นมันก็จะนวลๆผสมกันค่ะ เห็ดผึ้งหวานคือเอามาแกงลาวแบบนี้อร่อยที่สุดเลยนะคะ ยังมีความกรุบกรอบอยู่ค่ะ หน่อไม้ในใบย่านางก็มาจากเมืองไทยนะคะ แกงเห็ดมื้อนี้ วันซื้อผักสดนะคะ1,500 บาท หน่อไม้ ปลาร้า <laughs> แกงเห็ดจานนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า 3,000 บาทจ้าพี่น้อง เอาเนาะนานๆกินที ฟินมากๆเลยค่ะ ฟักทองหวาน คุ้มกับค่าเงินที่ซื้อไปนะคะ เติมเผ็ดค่ะพี่น้อง ถูกใจมากเลย อร่อยมาก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็กินค่ะ เกลี้ยงค่ะ สดให้หมดจนหยดสุดท้าย ฟินสบายท้องมากๆค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะพี่ๆน้องๆ น่ากินไหมคะ หมดภายในพริบตา โอ้ย อร่อยฟินสุดๆเลยค่ะ วันต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะคะ ยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดอีกหนึ่งช่องทางของมาดามบ้านนาสวีเดนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ